สวัสดีครับ พบกับเที่ยวชมทางไปก่อนแก่นะครับ แก่แล้วเดี๋ยวไม่ได้ไป วันนี้เราจะไปกางเต็นท์กันที่ลานกางเต็นท์ และก็บวกกับคาเฟ่เปิดใหม่บนยอดเขาสีคิ้วที่โคราชกัน บอกว่าวิวนี่สวยมากเลยนะครับที่นี่ มีมองเห็นกังหันลมด้วยนะ มีโซนกางเต็นท์ หลายๆโซนนะ มีคาแคมป์นะครับ แล้วก็จะแบ่งเป็นโซนเป็นโซน ข้อมูลรายละเอียดอยู่ในคลิปนะ ห้องน้ำมีครับ ดีด้วย เป็นลานกางเต็นท์ที่เปิดใหม่นะครับ ที่นี่ เห็นหลายคนเขารีวิวว่าสวยงามจับใจอาทิตย์ตกนี่สวยเหลือเกิน เราเลยต้องไป สัมผัส กับบรรยากาศ ลานกางเต็นท์เปิดใหม่ จริงๆผมเห็นนานแล้วนะ ลานกางเต็นท์ที่นี่ แต่ว่า เคยจองไปทีนึงเต็ม <laughs> ไม่ว่างสักที ก็เลยลองจองครั้งที่สองได้ก็เลยเอ้ยได้เราต้องรีบไปดีกว่า เดี๋ยวจะคุยกับเขาไม่รู้เรื่อง <laughs> ต้องลองไปดูครับ ต้องลองไปดู ที่ตั้งนะครับสำหรับลานกางเต็นท์ที่นี่ เขาอยู่ที่ตำบลหนองน้ำใส อำเภอสีคิ้ว จังหวัดนครราชสีมา ชื่อว่า Sunset ยี่สิบสอง มีลมนะ เย็นเอื่อยๆ มีคาเฟ่ ก็ราคานะครับ ก็จะแบ่งกันเป็นตามๆโซน นะ ก็ ถ้าใครจอง ในเพจของ Sunset ยี่สิบสอง นะ เขาก็จะแจ้งรายละเอียดนู่นนี่นั่นมาเรียบร้อยเลยครับ ไม่ต้องกลัว แอดมินตอบ เคลียร์ทุกอย่าง เขามีแผนที่มาให้ด้วยนะ เขาจะส่งแผนที่ให้ แล้วก็จะบอกว่าโซนนี้ชื่ออะไร โซนนี้ชื่ออะไร นะ เดี๋ยวผมจะลงไว้ให้ดูคร่าวๆนะครับ พอดีมีข้อมูลของที่ลานกางเต็นท์ส่งมาให้อยู่ ก็จะมีพวก ข้อห้ามต่างๆด้วยนะ แล้วก็ระเบียบการต่างๆ แล้วก็ราคาสำหรับโซนแต่ละโซนนะครับ คร่าวๆที่ส่งมาจากทางเอ่อ ลานกางเต็นท์ แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็ทักคุยกับทางลานจะดีกว่านะครับ อันนี้ผมลงเอาไว้ให้เป็นแบบ ตัวอย่างดูเฉยๆนะ ว่าแบบก็จะประมาณนี้ระเบียบการต่างๆ ทุกลานนะ ทุกเต็นท์จะมี เอ่อ ระเบียบการของเขาอยู่ แล้วก็ขอความร่วมมือต่างๆ ก็ลองตรวจสอบกับ ทางลานกางเต็นท์ดู นะ ทุกที่ เขาจะมีกฎของเขา รู้ไว้ดีกว่า จะได้ปฏิบัติ ตามกฎข้อห้ามลานถูก แล้วก็จะได้พักผ่อนด้วยความ สบายใจ สำหรับการเดินทาง มาที่ Sunset ยี่สิบสอง ของเรานะครับ ก็ ถ้าเรามาจาก ถนนหลักเลยนะ กรุงเทพมหานคร เราจะมุ่งหน้าถนนพหลโยธินนะครับ ตรงยาวมาเลย แล้วเราจะมาเลี้ยวขวาตัดเข้าถนนมิตรภาพ นะครับ ก็หลังจากนั้น เราก็จะตรงมาเรื่อยๆนะครับ จนถึงกับ จะเห็นเทศบาลป้ายเทศบาลคลองไผ่นะครับ แล้วก็เลี้ยวเข้ามา แล้วก็ขี่ตรงเข้ามา หรือไม่ก็ง่ายๆเลย ปักหมุด จี พี เอส มาเลยครับ ถึงที่หมายแน่นอนครับผม เข้ามาเรื่อยๆก็จะ เป็นถนนคอนกรีตสวยๆนะครับ ก็จะมีถนน ลูกรัง นะ อยู่ช่วงหนึ่ง นะครับ ก็มี มีไม่เยอะนะครับ ถนนลูกรังก็ ทางเข้าไปถึงตัวซันเซ็ตลานกลางเต็นท์นะครับ ก็จะเป็นลูกรัง ก็นิดเดียวครับ ไม่เยอะ ไม่เยอะ พอให้ได้แบบสนุกสนานกัน หลังจากนี้ไปก็จะเป็นทางลูกรังแล้ว สิ้นสุดความเจริญ <laughs> ล้อเล่นนะครับ เนี่ยครับ ก็จะเป็นทางแบบนี้ยาวไป ยาวไปจนถึงลานกลางเต็นท์เรานู่นแหละ ก็ได้ฟิลบรรยากาศ นะ หัวแดง <laughs> ก็เหมือนกำลังจะขี่นะ เหมือนขี่ขึ้นเนินนะนะ เพราะว่าจุดกลางเต็นท์เราจะอยู่บนบนเนินเขา ก็ฟิลเหมือนขี่ขึ้นเนิน แต่ค่อยๆขึ้นเรื่อยๆนะ จะไม่รู้สึกว่าเหมือนขี่ขึ้นเนินหรอก ก็จะค่อยๆขี่ขึ้นไปขึ้นไปไต่ระดับอะนะ ก็ มีรถ ไปณจุดหมายเดียวกับเราเหมือนกันนะ พวกรถยนต์ เอ่อ เราขอแซงไปก่อนแล้วกัน เดี๋ยวขี่ตามตูดมากๆ เดี๋ยวจะหัวแดงตัวแดงก่อน ไปก่อน ก็ ขี่มาได้สักพักนะ เราก็ถึงแล้ว จุดกลางเต็นท์ซันเซ็ตยี่สิบสอง เราอยู่ขวามือนี่แหละครับ บรรยากาศทางเข้าก็เป็นหินนะเรียงเป็นตับเป็นตับเลย เอาหินมาเรียงกั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะก็สวยดีครับ นี่ขี่เข้ามาเราจะเห็นแหม พื้นที่ก็มี ที่กำลังปรับปรุงมั่งแล้วก็เปิด ให้ใช้บริการก็เยอะแล้วนะปรับปรุงน่าจะเป็นโซนทางทางซ้ายนะ ปรับปรุงรถก็เยอะครับวันนี้เดี๋ยวเราไปดูจุดกางเต็นท์เรา ก็เดี๋ยวติดต่อกับพี่เจ้าหน้าที่ก่อนมีพี่เจ้าหน้าที่อยู่ เอ่อ ลุงใสครับ
ไม่ใช่ครับ
ฮะ
ละอ่าร้านอะไรครับ
เอ่อเดี๋ยวนะครับเป็นยังไง เอ่อ ดับบิว
ยูวี
เอ่อใช่ครับใช่ใช่ ดับเบิล ยู
ใช่คุณใช่เบอร์พี่ไหม
ยุทธอ่าใช่ครับใช่ครับถูกต้องครับ
อ่าลานตรง ลานหญ้าเนี่ยครับ
ลานหญ้าตรงนี้นะครับจอดมอเตอร์ไซค์ตรงไหนได้มั้ง
อ่าเดี๋ยวพี่ไปดูลานก่อนเดี๋ยวผมตามขึ้นไปครับ
ได้ริมริมก็ได้ ครับผม ขี่ขึ้นไปได้เลยใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
โซโซนนี้ทั้งหมดเลยใช่ไหมพี่
ลานหญ้าข้างล่าง หมดเลยครับ
อ๋อตตรงนี้ก็ใช่ใช่ไหมใกล้ๆตรงนี้ครับ
ใช่ครับ
อ๋อโอเคครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สนใจเป็นร้านไหน
อ่าผมจอง ดับเบิลยู วี ไว้ครับ
อืมชื่ออะไรนะครับ
ยุทธครับ
ชื่อพี่ยุทธใช่ไหมครับแป๊บนึงนะครับ
ครับ
อ๋อโอเคครับ เลือกมุมไหนดีพี่
เดี๋ยวดูก่อนขอเอา
<laughs> แต่ผมว่ามุมบนเนี่ยจะดีหน่อย
เดี๋ยวเอาใกล้ปลั๊กไฟนะ
ใช่แล้วก็ถ้าถ้าจะเป็นมุมตรงนี้หน่อยนั่นก็ คือมันจะไม่มีใครมาเดินผ่านหน้าพี่อะ
<laughs> อ่า
จะเป็นตรงเนี้ย
อ่า
เต็นท์ของพี่หลังใหญ่
ไม่ครับประมาณประมาณเขานั่นแหละครับ
อ๋อ
ใช่
ครับ นี่พี่มุมนี้สวยสุดแล้ว แต่ผมแนะนำนะเพราะมันมองเห็นทั้งสองฝั่ง
ใช่ อ๋อแต่ปลั๊กไฟเต็มเนาะ ปลั๊กไฟเต็ม
อืม
ลงหมดแล้วอ๋อนี่ก็ได้ใช่ไหมครับ
ได้ได้พี่
อ๋อ
ได้เหมือนกันนะ
แล้วรถมอไซค์จอดไหนครับพี่
มอไซค์เดี๋ยวผมรบกวนพอเวลาพี่กางเต็นท์เสร็จอะครับ พี่ลองเอาไปจอดด้านล่างกันเลยครับแล้วแล้วพี่เลือกดูมุมก็ได้ครับตรงไหนร่มพี่จอดได้เลย
อ๋อ
ครับ เพราะว่า ห้องอาบน้ำใหม่ไม่ได้อยู่ตรงนู้นนะ
อ๋อห้องอาบน้ำอยู่โน่น
ครับผม
อ๋อ
มีเหลืออยู่ตอนนี้
เหรอ อ๋อ
วันนี้มีแค่สองเจ้าที่ที่เขาจองมานะที่เหลือเป็น walk in ครับ
อ๋อ วี ไอ พี เหรอครับอ๋อเต็มแล้วนี่พี่ใช่ไหม
ครับผม ยังยังครับด้านลานด้านล่างที่ว่าพี่เห็นคนยืนอยู่ไหมครับ
อ่า
ทางนี้มันจะโค้งเข้าไปยาวไปนู่นเลย
อ๋ออ๋อเออใช่นะมันโค้งไปนู่น
ใช่ มันจะเป็นลูกค้าก็จะกางมานอนตลอด
อ๋อ
ปกติ วี พี เต็มตลอดอะเดี๋ยวตอนนี้คืนนี้ว่าง
ทำไมวัน เหรอเป็นไปได้ไงพี่ผมนึกว่า
ใช่เมื่อวานเมื่อวานเนี้ยเต็ม
เออผมก็ว่าผมจองตอนผมจอง วี ไอ พี มันเต็มนะ
ใช่
อ๋อ
เดี๋ยวพี่จะขยับไปนู่นก็ได้นะ
เหรอ
แค่จ่ายเพิ่ม
อ๋อไปไปดูหน่อย
ทีนี้พี่ของพี่สองร้อยห้าสิบก็จ่ายเพิ่มอีกสองร้อยห้าสิบเป็นห้าร้อย
ใช่ครับ สองร้อยห้าสิบอ๋อ แล้วถ้า วี ไอ พี มอไซค์ไปจอดตรงไหน ก็จอดตรง
มอไซค์
ตรงนู้นใช่ไหม
มันจะต้องมันจะต้องจอดด้านล่าง
หรือ อ๋อ ก็ต้องจอดด้านล่างเหมือนเดิม
เพราะว่าข้างบนนี้มันเป็นลานคาแคมป์ไงครับก็ห้องน้ำผมข้างบน
อ๋ออืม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 เข้าใจครับ
ตอนนี้มันจะเหลือโซน
โอ้แต่ผมก็จะเดินไกลหน่อยเนาะ
มันก็จะเหลือโซนนี้
อืมอืมอืม
แต่ไปสุขามันจะนั่งอยู่ข้างคาเฟ่เลย
ใช่ไหม
ห้องน้ำเข้าแบบส้วมธรรมดาครับมันอยู่ข้างคาเฟ่มี
อืมอืมอืม โอ้ไม่น่าไม่ ไม่น่าเชื่อว่าจะเหลือ
แต่แต่มันต้องรอเย็นๆนะครับถ้าเย็นๆอ่ะจะร่มร่มแล้วจะสวยมาก
ใช่ เออ
เพราะมองเห็นพระอาทิตย์ตกฝั่งนี้พอดี
อ๋อใช่
ใช่มันกางได้หลายที่อะไม่กางได้หมด
อ๋อเดี๋ยวตรงนี้ก็คนก็เดินมาชมวิว เดี๋ยวเอาเอาตรงนู้นก็ได้พี่
ครับผม
ครับผม
<laughs>
ก็อยากนั่นอยู่ผมเกี่ยวกลัวมันเกะกะคนชมวิว
ไม่ก็ที่จริงอ่ะตอนนี้เขากำลังจะทำป้ายมาติดอยู่
ครับผม
ไม่ให้ลูกค้าเดินเข้า
อ๋อ
ใช่เพราะว่า มันเนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยเราเมื่อก่อนนะครับคาเฟ่กับลานกางเต็นท์เนี่ยมันเป็นโซนเดียวกันพี่
เออ เออเออใช่ไหมผมก็จำได้ว่า
ใช่ครับ
ช่วงที่ว่าพี่เปิดเขาเรียกเปิดเลยนะเปิดไอ้ opening แรกๆอ่ะ
ครับ
ที่ว่าเห็นมีแก๊งที่เขามาโฆษณากลางอ่ะ
ทีนี้ทีนี้มันมันเป็นการว่าลูกค้าคาเฟ่ก็จะถ่ายรูปลูกค้ากางเต็นท์ก็จะนั่งชิลอะไรอย่างเงี้ย
ครับ อ่า
มันเลยกลายเป็นไม่ได้ feel กัน
เออผมก็ว่างั้นแหละ
เขาก็เลยคิดใหม่เขาเลยปิดปรับปรุงไป
ใช่ แล้ว
แล้วก็เพิ่มลานตัวนี้มาใหม่ทั้งหมด
เออใช่ไหมพี่ เอาตรงนี้ก็ได้พี่เดี๋ยวผมตรงนี้ก็ได้ ใกล้ตรง ตรงตรงตรงปลั๊กไฟนี่หน่อย
ได้ได้
ที่พี่บอกผมอะ
ได้ครับ
คงเนี่ยตรงนี้แหละครับคงไม่คงไม่กวนเสียงดังหรอก <laughs> ก็ร่มดีพี่ตรงเนี้ย นี่แหละครับใกล้ๆปลั๊กอันนี้ก็ต่อได้นะพี่เนาะ
ได้ได้
ครับ โอเคครับเดี๋ยวผม
พี่
กินดีกว่า ตกเย็นมาจะเหลือกี่คน สี่โมง สี่โมง ข้าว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  หนึ่ง อ๋อ ข้าวข้าวข้าว เอาข้าวไข่เจียว
ได้ค่ะ
ครับผม
ของเด็ก
ไปก่อนแก่แก่แล้วเดียวไม่ได้ไป ทุกๆที่ไม่ว่าที่ไหน ขอบอกเอาไว้ ว่าจะต้องไปก่อนแก่เวลาชีวิตของคนเราไม่เท่ากัน การเดินทางมันคือความฝัน บอกไว้ เลยแล้วกัน ว่าจะต้องไปก่อนแก่ ว่าจะต้องไปก่อนแก่ ไปก่อนแก่ ว่าจะต้องไปก่อนแก่ ไปก่อนแก่แก่แล้วเดี๋ยวไม่ได้ไป ทุกๆที่ไม่ว่าที่ไหน ขอบอกเอาไว้ ว่าจะต้องไปก่อนแก่เวลาชีวิตของคนเราไม่เท่ากัน การเดินทางมันคือความฝัน บอกไว้ เลยแล้วกัน ว่าจะต้องไปก่อนแก่ ว่าจะต้องไปก่อนแก่
ขอตรงนี้สักลูกเอาไปละ
ว่าจะต้องไปก่อนแก่ ว่าจะต้องไปก่อนแก่
ผม มาเลยครับผม ยามเช้า โอ้โห คืนนี้หนาวมากเลยเมื่อคืน เย็น จ้อยๆ ห้องน้ำจะอยู่ไกลนิดหนึ่งครับ ประมาณ สามสี่ร้อยเมตร ค่อนข้างไกล ตรงนี้เป็นลานกางแคมป์ ตรงนี้เป็นที่จอดรถ ที่จอดรถ ตอนนี้ยังเป็นห้องน้ำรวมอยู่นะครับ เป็นห้องน้ำใหม่ น้ำจะมีสองฝั่งเราเข้าฝั่งนี้ดีกว่า นี่ดูห้องน้ำซะก่อน เป็นห้องอาบน้ำ นี่เป็นห้องส้วม สวยไหมครับเดี๋ยวเราเข้าห้องน้ำก่อน เรียบร้อยออกจากห้องน้ำแล้วเหรอ ดูห้องน้ำดีนะครับห้องน้ำ ชักโครกกับห้องอาบน้ำนะ นี่ห้องอาบน้ำ มีเครื่องทำน้ำอุ่นด้วย มีหลายห้องนะครับห้องอาบน้ำ แล้วก็ชักโครกในตัวนะ แต่ห้องน้ำจะแอบอยู่ไกลนิดนึงนะครับ ลานก็ กว้างนะครับลาน ลานกว้างมาก จะเป็นสไตล์แบบลานหินนะครับ อันนี้กำลังทำใหม่ นี่ ก็น่าจะทำรองรับนักท่องเที่ยว นี่ครับกำลังทำใหม่เลย มีหลายลานอยู่ จุดพีคๆน่าจะเป็นลานฝั่งนู้นนะครับข้างหน้าตรงนู้น คืนนี้ก็พวกคาแคมป์มากี่โมงไม่รู้สี่ทุ่ม สุดยอดเลยครับรถยนต์คาแคมป์กัน แต่เมื่อวานนี้รถเยอะมากเลยนะครับจอดตรงนี้น่าจะมันมีทั้งแบบว่า มากินคาเฟ่นะครับแล้วก็มีพวกมามากางเต็นท์นะนะ ไปดูมัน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 ให้เดินรอบได้เลยนะครับ ดูบรรยากาศแบบเดินรอบเลย อันนี้ห้องน้ำเก่าทุบทิ้งไปแล้ว เขารอทำห้องน้ำใหม่ห้องน้ำมีหลายที่นะครับ มีหลายจุดมากเลย นี่มีป้ายบอกมีลานจอดรถ มีถังขยะ ถังขยะมีหลายจุดนะ นี่ห้องน้ำนี่ก็เข้าได้นะแต่ไม่มีหลังคา ใครชอบแบบ private ก็ที่นี่เลย <laughs> มีที่ล้างจาน แถวนี้ก็กางได้นะถ้าใครชอบ <laughs> เจ๋วเลย ไม่ถูกลมด้วย นี่ครับขาแคมป์ มาเมื่อคืนกัน อันนี้จริงเรามีรถเราก็ เราก็มาขาแคมป์ได้นะ แต่เราไม่ต้องกางเต็นท์บนรถ นี่ ขาแคมป์ รถแต่ละคันนะสุดยอด ว้าว สวยๆทั้งนั้นเลย ร้านกาแฟยังไม่เปิด แล้วเราก็จะเดินไปทางนู้นนะเดินลอกวนลงไปทางนู้นไปเต็นท์เรา เดี๋ยวเราไปชมวิววิวยามเช้า อันนี้เป็นบาร์นะ ครับมีที่นั่งนะขายถึงสี่ทุ่มบาร์ ครับมีเครื่องดื่ม เครื่องดื่มทุกอย่างนะ ส่วนข้างบนเป็นร้านข้าวนะครับ เป็นร้านสเต็ก ร้านข้าวไข่เจียว นี่ทำไว้ให้คนนั่งด้วย คนที่มาแบบไม่แคมป์แต่ว่ามากินนะครับ นี่มีที่นั่งด้วย <coughs> นี่ ร้านสเต็ก ครับ มีที่นั่งสบายๆ ส่วนอันนี้ร้านข้าวไข่เจียวนะ นี่ ดูเมนูได้นะ เดี๋ยวไปดูเมนูร้านสเต็ก นี่เห็นป่ะ นี่ มีข้าวหน้าหมูข้าวหน้าเนื้อ ชาบูก็มีแฮมเบอร์เกอร์ก็มี ครับมีสเต็กด้วยครับ นี่ส่วนอันนี้ <coughs> นี่ครับมีเมนูข้าวไข่เจียวไข่กระทะ ว้าวนะ ถ้าใครมาไม่มี อะไรไม่มีเสบียงขึ้นมาก็ที่นี่มีพร้อม มีทุกอย่าง น้ำอาหารนะครับมีวิวยามเช้า ตรงนี้ตรงนี้ห้ามกางเต็นท์นะครับ ตรงนี้จะเป็นโซนแบบว่านั่งชิล โซนบริเวณนี้เป็นโซนนั่งชิลอย่างเดียว วิวดีมาก แต่โซนนั่งชิลนี่วิวดีมากเลยนะ <laughs> ต้องยอมรับว่าโซนนี้วิวดีมากเลย แต่เขาไม่ให้กางเต็นท์นะครับโซนนี้จะเป็นโซน โซน Public Area นะ สาธารณะ นะครับเป็นของพวกที่มาดิ้งมากินมานู่นมานี่มานั่นนะ นี่ สูง เย็นมากแล้วก็ ยามเช้า เมื่อวานช่วงพระอาทิตย์ตกโหคนเยอะมากเลยครับเมื่อวานนี้ สุดยอด โอ้ยเตะ เยอะมากเนี่ยมีโขดหินที่นั่ง นะวิวถ่ายรูปที่สวยโขดหินใครชอบ สวยงาม นี่ สวยจริงนะสวยมากเลย โดยเฉพาะพระอาทิตย์ตกดินเมื่อวานนี้ สวยมากเลย สวยงาม ตามท้องเรื่องครับ ส่วนนู้นจะเป็นนะบรรยากาศเต็นท์ นะครับเป็นลานเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นไป นะครับโซนนี้โซน วี ไอ พี นะครับโซนข้างล่าง วี ไอ พี ลงไปโซน เอส วี โซนที่ผมกางคือโซน ดับเบิลยู วี นะครับส่วนข้างบนที่มีรถจอดคือเป็น car camp car camp จะมีสองที่คือมีข้างบนตรงนี้แล้วก็ตรงตอไม้ข้างล่างลานหินตรงนู้นสองที่ car camp นะ ถือว่าจัดสรร ได้ลงตัวนะ ผมว่าจัดสรรได้ลงตัวมากเลย แล้วก็เป็นลานที่ มีทุกอย่างนะครับ แต่ แต่ห้องน้ำอ่ะ <laughs> จะอยู่ไกลนิดนึง นะครับ นี่ นี่ไง จุดชมวิวที่ เขามาถ่ายรูปนะครับ พระอาทิตย์ตกดิน แต่พระอาทิตย์ขึ้น พระอาทิตย์ขึ้นทางนู้นนะ ส่วนพระอาทิตย์ตกพระอาทิตย์ตกทางนี้ <laughs> นี่พระอาทิตย์ตกดินทางนี้ ตอนนี้ลมแรงๆเดี๋ยว สายๆกันนี่หน่อยเราจะเก็บเต็นท์ละ <sighs> เช้านี้ที่ Sunset ยี่สิบสอง ครับ
ไปก่อนแก่ๆแล้วเดียวไม่ได้ไป ทุกๆที่ไม่ว่าที่ไหน ขอบอกเอาไว้ว่าจะต้องไปก่อนแก่ เวลาชีวิตของคนเราไม่เท่ากัน การเดินทางมันคือความฝัน บอกไว้เลยแล้วกัน